ONE Championship แรมโบ้เล็กกัดฟันทนเจ็บจนครบยกประเดิมชัยระดับโลกสำเร็จ แรมโบ้เล็กชาจนบุญนักสู้อาวุธหนักจากชัยภูมิเปิดเผยได้รับบาดเจ็บบริเวณมือซ้ายตั้งแต่ยกแรกก่อนจะกัดฟันสู้จนสามารถประเดิมชัยชนะบนเวทีระดับโลกเหนือแคร็กโคกลีคู่ชกจากไอร์แลนด์ได้สำเร็จในศึก ONE Fight Night 24 เมื่อวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ดูคลิป ONE Fight Night 24 วันที่ 3 สิงหาคม 2567 คู่แรมโบ้เล็กชาจนบุญ vs แคร็ก โคกลี แรมโบ้เล็ก vs แคร็ก แรมโบ้เล็กได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองบนเวที ONE Fight Night อีกครั้งหลังผลงานในไฟต์เปิดตัวออกมาไม่เป็นดั่งใจหวังซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวสามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จจากการปราบแคร็กโคกลีด้วยคะแนนเอกฉันท์โดยชัยชนะในครั้งนี้ถือว่ามีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเจ้าตัวในการลบทุกคำสบประมาทด้วยการแสดงให้ทุกคนเห็นถึงศักยภาพระดับสูงของตนเองบนเวทีระดับโลก ผมดีใจมากครับที่สามารถแจ้งเกิดได้ในศึก ONE Fight Night เพราะก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าผมไม่สมควรได้สัญญาผมก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมสามารถเก็บชัยชนะในรายการนี้ได้แล้ว นอกจากนั้นแรมโบ้เล็กยังเปิดเผยเหตุการณ์สุดช็อกที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันคือการที่ตนได้รับบาดเจ็บมือซ้ายตั้งแต่ยกแรกจนต้องสวมบทนักสู้หัวใจสิงกัดฟันยืนหยัดต่อกรบนเวทีด้วยมือขวาเพียงข้างเดียวก่อนจะเอาชนะคู่ชกที่ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักมากกว่าถึง 5 ปอนด์มาได้ ผมได้รับบาดเจ็บกระดูกมือซ้ายร้าวตั้งแต่ยกแรกจากจังหวะฮุกซ้ายผมรู้สึกมือชาไปเลย หลังจากนั้นผมไม่กล้าออกมาซ้ายท่ายไหล่แต่ผมก็ต้องกัดฟันยืนสู้ต่อไปเน้นออกแต่หมัดขวาอย่างเดียวส่วนหมัดซ้ายทำได้แค่ยกบังป้องกันตัวเท่านั้นหลังจบเกมผมไปโรงพยาบาลทันทีพอตรวจละเอียดก็พบว่ากระดูกแค่ร้าวเฉยๆคุณหมอบอกพัก 2 อาทิตย์ก็หายแล้วเพราะมันยังไม่ได้ถึงขั้นหักเหมือนไฟต์ก่อนที่ชกกับโซเนอร์เซนครับ แม้จะประเดิมชัยชนะบนเวทีระดับโลกได้สำเร็จแต่แรมโบ้เล็กทราบดีว่าตนยังมีอะไรให้ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้หากอยากจะก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า มีหลายอย่างเลยครับที่ผมต้องกลับไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่องแรงคือการทำน้ำหนักไม่ผ่านซึ่งผมต้องศึกษาเรื่องการทำค่าน้ำให้มากขึ้นแล้วก็เรื่องการป้องกันตัวด้วยครับส่วนเป้าหมายของผมหลังจากนี้อยากจะทำฟอร์มเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่องอีกสัก 2-3 ไฟต์ครับแล้วหลังจากนั้นถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะวัดกับนักชกใน ranking รุ่นแบนตัมเวทดูครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.